โอเคยังพี่ พี่ชาย โอเคไหมครับ
โอเคครับพี่
ออกไหมออกไหม ออกได้
ออกเยอะเลย
ออกโอเคนะ
โอเคโอเค
<laughs> ได้นะ
โอ้ย
ดีขึ้นนะ
แน่นมากเลยตะกี้อะ
<laughs> เอาสักหน่อยเดี๋ยวมันเป็นยังไงวะอาการเป็นยังไงวะ
โอ้แน่นท้องเฮียแม่งตะกี้แบบรู้สึกเบียร์เต็มท้องแม่งแบบแม่งไม่ไหวจริงๆเฮีย
โอ้ยโฮกาเด้นนะพี่ไม่ให้เกียรติด้วย
โอ
จะอะไรก็ช่าง
้ แล้วแดกข้าวมาอิ่มๆนะ
อ๋อเมื่อกี้คือแดกข้าว
เออ
โอ้โหทรมานจัดเลยขอโทษขอโทษ
แบบโอ้แม่งทรมานที่ไหน
ขอโทษขอโทษ
คือแบบตึงแบบโอ้ยท้องกูจะแตกเลยเฮีย
ขอโทษเพื่อนขอโทษ
โอเคแล้วตอนนี้อ้วกแล้วดีขึ้นแล้วเฮีย
อ่า